สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Jubjang ในครั้งนี้นะคะ คือจะบอกว่าตีสองแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาตีสองยี่สิบสี่นาที นะคะ ก็ ไอ้ปรางบอกว่าหิวแต่ว่าไม่มีอะไรกิน เราก็อยากกินของหวานด้วย แจงก็เลยรู้สึกว่าฉันว่าฉันเอาของคาวกับของหวานมาปนกันให้แกกินดีปะ
อื้อหืออันนี้มันจะแบบขี้เกียจเกินปะ
แต่มันก็แบบรวมกันทีเดียวเลยไง ก็คือถ้าสมมติเรากินของคาวด้วยแล้วของหวานด้วยแคลเราก็จะขึ้น แต่ถ้าเราเอาของหวานกับของคาวแบบมารวมกันแล้วให้มันอิ่มไปทีเดียวเลยอย่างเงี้ย ฉันว่ามัน work มากนะ
แล้วจะเป็นเมนูอะไรอ่ะ
ลองดูค่ะทุกคน เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยไปรื้อมาจากบ้านเรามีอันนี้ ขนมปัง เป็น bun นะคะ เขาบอกว่าอันนี้ก็คือ bun เบอร์เกอร์นะคะผม ซึ่งมันยังไม่ทำการหั่นใดๆทั้งสิ้น ราคารู้สึกว่าจะสามสิบสองบาทนะคะ ซื้อมาจาก แมคโครแน่นอน เพราะว่าที่บ้านเพิ่งไปแมคโครมานะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะมาทำกันนั้น แจ้งว่าเราจะต้องมาปูโต๊ะด้วย เอ่อ เขาเรียกว่ากระดาษไขเคลือบนะคะ เอาไว้ทำอาหารเนี่ยแหละ เอ้ย ลืมบอกเมนูในวันนี้ของเรานะคะ ก็คือ เบอร์เกอร์ไอติมนั่นเองค่ะ มา ปึ๊บ แบบนี้เลย อ่ะ แจ้งว่าพอนะคะสำหรับกระดาษไขของเรานะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำการเอาขนมปังนั้นออกมาตัดซะก่อน เพราะว่าตอนนี้ bun ของเรามันยังไม่ได้แบบผ่ากลางนะคะ แล้วเวลาเราตัดขนมปังเนี่ยจริงๆมันจะมีขนมมันจะมีมีดที่ใช้ตัดขนมปังนะคะ ก็คือมีดที่เขาแบบเป็นปลายหยักๆแบบนี้ คมนะทำเป็นเล่น แล้วก็ทำการหั่นตรงกลางไปเลย ขอเล็งแป๊บนึง พอดีตาเข แกงงากระเด็นหมดแล้วอะปัง
ไม่เป็นไรฉันไม่ชอบกินงา
เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่า ยังพอได้อยู่ เฮ้ย ได้แล้ว โอเค
อุ้ยไม่มีความสมดุลเลย
สวย ไม่เป็นไร สมดุลแล้วแก ดูยังไงไม่สมดุล สมดุลแล้ว เฮ้ยขนมปังเขามีเนื้อแบบมีความนุ่มนะ
หึ
ส่วนงาปลาบอกไม่ชอบกิน ตอนนี้กระเด็นออกมาหมดแล้วดูดิ งาคือไม่เหลือแล้ว <laughs> ตอนนี้ขนมปังของเราได้ทั้งหมดสองสี
บอกแล้วว่ามันไม่สมดุล
มันหั่นยากอะให้ทำไงอะ
แกต้องหั่นตรงกลางไปเลยไม่ต้องไปสนใจแบบตรงส่วนของขอบมันอะ
อ๋อเหรอ อ่ะไม่เป็นไร
เออ
ให้หั่นใหม่ไหมล่ะ เหลือนี้ก็กินได้
ไม่ลองทำดูก่อน
อ่ะโอเค เราจะได้ลองทำดูก่อนนะคะ อันนี้ก็คือขนมปังของเรา คือจริงๆจะบอกอุปกรณ์มันมีเยอะมากนะที่แจนเตรียมมานั่นก็คือมี ช็อกโกแลตชาเขียว เพราะแจนชอบกินชาเขียวไง แจนก็เลยมีติดบ้านไว้นะคะ ที่หยิบมาได้อีกอันนึงก็คือจะมีเวเฟอร์นะคะ เป็นวาฟเฟิล crisp กลิ่น butter ซอสมะเขือเทศมีนี่ไง แต่ว่ามันไม่ใช่ซอสมะเขือเทศดิมันเป็นสตรอเบอรี่ท็อปปิ้ง
เอ้ย
ดูเข้าไหม
ก็กลายเป็นซอสมะเขือเทศได้ด
เออ แล้วก็ไส้ของมันเนี่ย
ิ
เนื้อฉันไม่กินอยู่ละ หมูฉันก็ขี้เกียจทอด รอแป๊บนึง เดี๋ยวไปเอามาให้
กะปิ
กะปิบ้านแกะดิ ไอติม อันนี้ก็เป็นไอติมช็อกโกแลตนะคะ คือจะมีติดตู้เย็นไว้อยู่แล้วนะคะ จริงๆมันจะมีพวกรสชาเขียวรสอะไรอย่างงี้ด้วย แต่ว่าแจงหยิบไอติมช็อกโกแลตมานะคะผม เพราะว่าชอบกิน อุ้ยเนื้อเนียนมากแกดูดิ สีเหมือนเนื้อปะ
เออ
แต่นี่คือที่บ้านไม่มีที่ตักไอติม ต้องใช้ช้อนกลางตักไอติม เราจะงัดมันออกมาอย่างนี้เลย จริงๆแล้วถ้าบ้านใครแบบว่าชอบกินไอติมบ่อยๆนะคะ แนะนำว่าให้ซื้อเป็นสกู๊ปตักไอติมไว้ก็ดีนะ เพราะว่าเราได้ใช้มันแน่
ไม่นะฉันก็ใช้ช้อนจ้วงกินนะ
นี่ไงตอนนี้ไงฉันอยากได้สกู๊ปตักไอติมมากเลยแต่ฉันไม่มีไง ขนาดก็พอดีเนาะ โอเคนะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะทำการหุ้มมัน
อะไรอ่ะ
ฉันทำให้มันกลม โดยการห่อหุ้มมัน แล้วก็แช่ตู้เย็นก่อน เพราะว่าตอนนี้ละลายแล้ว หนึ่งก้อน ขออนุญาตมัด เดี๋ยวเรามาทำอีกก้อนหนึ่งไว้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะได้แบบเผื่อไว้ เผื่ออีกก้อนหนึ่งมันไม่สวยหรือมันเละ
ละลายหมดแล้วมั้งน่ะ
อ่ะ ไปไปแช่กัน
A few moments later.
เขาบอกว่าแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยมันจะต้องมีหนึ่งขนมปัง สองคือเนื้อสัตว์ สามผัก
อ่ะแล้วไหนผัก
เดี๋ยวต้องไปหาในตู้เย็นก่อนแกอยากกินกะหล่ำปีปะหรือผักกาดแก้วอะไรเงี้ย
ไม่เอาไม่กินกะหล่ำปีกับไอติมเด็ดขาด
ผักกาดแก้วอะ
ผักกาดแก้วก็ไม่เอา
ผักกาดเขียว
ไม่เอาโว้ย
ไม่มีแล้วอะอ๋อ นี่ไง ที่เราซื้อมา วอฟเฟิลกรอบ เราจะทำวอฟเฟิลกรอบให้มันเป็นแทนผักนะคะทุกคน แต่แกว่ามันเหมือนยัง
หึ
ไม่ค่อยเหมือนเนาะ
มันคือ <laughs> สีเหลืองอ่ะผักก็ต้องสีเขียวดิ
โอเค ถ้าอย่างนั้นรอแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าเรามีเนช็อกโกแลตชาเขียว ซึ่งช็อกโกแลตตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวแจงจะเอาไปละลายด้วยไมโครเวฟนะคะ แป๊บหนึ่งให้น้องแบบว่า พอสามารถที่จะชุบไปกับวอฟเฟิลได้ อุ้ยช็อกโกแลตเขาแบบน่ารักด้วยนะ เป็นแบบก้อนเล็กๆเลยนะคะ ก็คือพร้อมทาน อืมอร่อยว่ะ
อืม
เราจะเอาช็อกโกแลตชาเขียวใส่ถ้วยไป ไม่ต้องเยอะแล้วกันเปลืองอยากกิน อืมอร่อยว่ะ โอเคค่ะทุกคนได้แล้วนี่มาเป็นสังขยาเลย
อืม
มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ถามว่าละลายหมดไหมจะบอกว่ามันก็ละลายไม่หมดแล้วถ้วยมันก็ร้อนมากๆด้วยแจงก็เลยต้องเปลี่ยนถ้วยมานะคะ น้องก็ละลายได้ประมาณนี้แหละ ส่วนที่เป็นก้อนๆก็คือเก็บไว้กินนะคะผม มาเดี๋ยวเราเริ่มชุบกันเลยดีกว่าเนาะอืม
มันคือไอ้กะหล่ำซีด
เออ
ไอ้เต้ากะหล่ำสีพาสเทล
ก็คือไม่ได้อยากใช้สีผสมอาหารไง แต่มีนะที่มันมีเอาปะ
ไม่เป็นไรไอ้เต้ากะหล่ำสีพาสเทล
มันมันสามารถเขียวได้มากกว่านี้อีกนะ
เอ้ย
ดูเหมือนผักยัง
อืมคล้ายๆแตงกวาแผ่น
จะบอกว่าอยากหาเป็นเวเฟอร์สีเขียวเหมือนกันนะ แต่มันไม่มีอ่ะ
อืม
แกก็กินไปแค่แบบเป็นกระหล่ำซีดแล้วกัน เสร็จแล้วนี่ ในชิ้นส่วนของผักของเรานะคะ ข้างล่างไม่ต้องทาหรอกมันไม่เห็นส่วนแผ่นหนึ่งไม่ต้องเขียวมากก็ได้ มันจะหวานเกินนะ เน้นๆข้นๆ พอ ใครว่าไม่พอ
<laughs> ทำแตกต่าง การเล่นของกินเป็นสิ่งไม่ดีนะคะเด็กๆอย่าไปทำตามเนาะ
เขาเรียกว่าเป็นการแบบอะแดปไงทำให้ของกินมันดูน่ากินมากยิ่งขึ้น
สร้างสรรค์ก็ไปเอาเนื้อออกมาใช่ปะแล้วก็ประกอบร่างละ
เออ
นั่นไหนชีส
ชีสนี่คิดไม่ถึงจริงจะเอาเวเฟอร์อีกมันก็น่าจะเยอะไป ฉันว่านะ เอาชีสจริงเลยดีกว่า แล้วเดี๋ยวไปเอาไอติมมา มาดูกันนะคะว่าไอติมจะแข็งพอหรือยัง
ฮะ
นี่ก็คือชีสของไอปางมันบอกมันอยากกินชีสแล้วก็จะจัดให้มันแบบเน้นๆเลยนะคะ ซึ่งชีสนี่ก็คือชีสจริงๆ ไม่มีแบบการเติมแต่งอะไรทั้งนั้น
อ่ะแล้วตอนนี้มันก็เป็นก้อนกลมๆเอาไง
ดูก่อน ว้าย
เละเหรอเอ้ย
ไม่เป็นไรปัง ฉันควบคุมสถานการณ์มันทุกอย่างได้
มันไม่เห็นเป็นเลย เฮ้ย
มันจะต้องแบนให้แกแน่นอนทาดา
เฮ้ยมันก็แบนแล้วนะ
ดูดีไหม
เอ้ยคล้ายอยู่เฮ้ยอ้า
ออกมา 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 เฮ้ยมันเริ่มละลายแล้วไอ้ปัง ไม่เป็นไร เนื้อเราจะต้องได้กิน ออกมา ลูก เย้ นี่ก็คือเนื้อของไอ้ปัง
อุ้ยเลอะเชียว
อีกอันนึงของแจงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันซิว่าก้อนนี้มันจะเละไหม อยู่ที่ดวงแล้วล่ะ ฉันว่านะ เพราะฉันไม่ค่อยเละว่าปาง กลมอยู่ จริงๆไปแอบขโมยที่ทุบเนื้อแม่มานะคะ ไม่ได้ซื้อมาเพิ่มเนี่ยคือที่ทุบเนื้อนะคะไม่เนื้อนุ่ม โอเค และนี่ก็คือเนื้อของฉัน เป็นไง พอโปะอย่างนี้ปุ๊บ อ่ะใส่ผักนะคะ นี่คือผัก เดี๋ยวก่อนใส่ผักลืมเลย
เฮ้ยอย่ากัดขอบดิ
อร่อย
โอ้โห
วางไว้แบบนี้ ชีสแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เอาผักวาง จริงๆแล้วมันต้องมีมะเขือเทศด้วยนะ ตอนแรกฉันว่าจะเอาสตรอเบอรี่มา แต่ว่าคิดไปคิดมาว่าฉันไม่มีสตรอเบอรี่ว่ะปัง
อ้ายแกชีสไหล
ราดสตรอเบอรี่เป็นซอสขั้นสุดท้าย พอไหม
อืมแกได้ประกบเลย
เรียบร้อย แฮมเบอร์เกอร์ไอติมของปลา
เอ๊ะตายตายตาย
เราใช้เวลาทำนานเกินไปฟัง
แกกินไม่ได้เลยไม่รู้จะกินตรงไหน
กินอันตรง
โอ้โหขอบคุณมากอืมอืม ลูกแดง นี่ขอร้องอ่ะ ทุกคนคะ มันจะ work นะ ให้ไอติมมันแข็ง
ฉันอยากลองชิมป่ะว่ารสชาติมันจะดีขนาดไหน ลองดูดิ
คือ มันอร่อยแหละทุกคนมันอร่อย
ปังโชว์ดิโชว์
โอ้ตายตายตาย
กินแล้วนะ
อือหือ กัดไม่โดนผักเลย ไม่โดนอะไรเลยทุกอย่างขยับหนีฉันไปหมดกลับมาก่อนเร็วเด็กๆว้าย
อร่อยมาก
อืมอร่อยค่ะทุกคน
พูดตรงๆอร่อยอร่อยค่ะ
แต่ว่าตักไอติมแล้วก็กัดไอขนมปังได้นะต่อไปอ่ะอย่าลืมนะคะมันมีนวัตกรรมที่เรียกว่าช้อนอยู่นะทุกคนแล้วก็กินไอติมอ่ะ
แล้วมันไม่ครบเครื่องเลย
ครบครบเดี๋ยวกัดทีละชิ้นได้ อยากจะลองชิมเวเฟอร์จังเลย ขอแยกชิ้นส่วนแล้วกันนะเนี่ยอ่ะขอแหลมมานิดนึงว้ายมันออกมาผักออกมาอย่างเงี้ย อือหือ ลำบากมาก
อร่อยไหม
อืมอร่อยค่ะแต่ลำบากแต่กินกับชีสก็อร่อยอยู่นะ
นี่
คือไม่เคยกินไอติมกับชีสแบบนี้เลย
อร่อยอร่อยเนาะ
พอพอมาลองก็ใช้ได้อยู่ ขอร้องอ่ะ อย่าทำให้กินอีกนะ ผักไปทางซ้ายไอติมไปทางขวา ผักแต่ ชีสไปข้างหน้าส่วนซอสเนี่ยตกลงมาข้างล่างไอติมไหลไปที่แขนอย่างเงี้ย จะลองไหม
ไม่คือมันละลายไงแกไม่รีบกินอ่ะ
อืมเข้าร้านไม่ได้เลยฉันเข้ามาปุ๊บฉันหมับเลย
ปากนั้นโอเควะ
ปากแกก็เลอะทุกอย่างเลอะหมดเลยไม่ใช่แค่ปากนะทุกคนมือก็เลอะ ก็น้องๆที่จะสนใจอยากทำนะคะแนะนำให้แช่ไอติมให้มันแข็งกว่านี้อีกนิดนึง อย่าปล่อยให้มันเป็นแบบนี้
ปากใจโอเคอยู่ไหม
ขอบปากอะไปหมดแล้ว
เลอะตรงไหนมั้ง
อืม ถามว่าตรงไหนไม่เลอะดีกว่า
โอเคค่ะทุกคนถือว่าวันนี้ ถามว่า ผ่านไหมมันผ่านนะเพราะว่า <laughs> คือเราสองคนเลอะเทอะมาก คือมันผ่านไปรสชาติมันผ่านคือทุกอย่างมันเข้ากันได้นะคะไม่ว่าจะเป็นชีสเป็นผักเป็นซอสหรือว่าเป็นขนมปังที่ปกติเนี่ยคือเราก็กินขนมปังกับไอติมอยู่แล้วอะพอเอามากินกับเบอร์เกอร์แล้วทำเป็นเบอร์เกอร์เนี่ยมันก็แปลกใหม่ดีแล้วก็ ถือว่ารสชาติเข้ากันได้นะคะประเด็นก็คือ ไอติมเนี่ยละลายเร็วมากอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนแล้วก็แอร์ค่อนข้างข้างเป่าลงหัวเราแล้วไอติมเนี่ยตอนที่เราเอาไปแช่เนี่ยมันแช่ได้แค่แป๊บเดียวนะคะเพราะว่าเรารีบถ่ายเพราะตอนนี้มันก็ตีสองแล้วมันก็ง่วงแล้วล่ะก็เดี๋ยวกินเสร็จก็คงจะไปอาบน้ำนอนกันแล้วค่ะ <laughs>
ติดต่อเลย
อาบน้ำปะ
แล้วเล่นผมมาแล้ว
โอเคค่ะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะหรืออยากให้เราทำอะไรอีกเนี่ยสามารถคอมเมนต์มัน
อยู่ของฉันนิ่งๆนิ่งๆนะเนี่ยนี่กินนิ่งๆเลยนะทำเองนะ
มันโดนมือมันแหละ
ทำเองโดนเองนะ
เอาเป็นว่านะคะถ้าใครอยากให้เราสองคน
ไม่ศอกศอกไปถึงศอกแล้ว
ทำคลิปสไตล์นี้อีกหรือว่าอยากให้ทำอาหารอะไรแบบเอามาฟิวชั่นอะไรกันมีไอเดียอะไรเนี่ยสามารถพิมพ์มาด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราเราทำให้ดูใหม่นะคะเอาเป็นว่าครั้งนี้ไปก่อนนะคะทุกคนถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับ Jubjang ด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะเวลา Jubjang ลงคลิปใหม่ๆว่าจะได้ไม่พลาดกันนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเอามือนี้บ๊ายบายดิ
ถึงศอกแล้วจะถึงศอกแล้วดู
กินให้หมดเลยนะเหลืออีกนิดเดียวเอง
ขอร้องเถอะ